ทดสอบอุปกรณ์ขาจับโซลาร์เซลล์ของ พี เอส ไอ ที่สถาบันไทยเยอรมัน เพื่อที่จะนำผลการทดสอบเนี่ยนะครับไปเป็นมาตรฐานในการที่เวลาเราไปติดตั้งและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือเวลาไปเข้าโครงการใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องการใบ ทดสอบหรือใบ cer เนี่ยเอาไปใช้งาน ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงมาทดสอบที่นี่นะครับเพื่อที่จะเอาอุปกรณ์ทั้งระบบเลยนะครับ เกี่ยวกับของที่ พี เอส ไอ ผลิตทั้งหมดนะครับมาทดสอบที่นี่ โดยใช้อุปกรณ์ทั้งหมดที่เป็นกับยึดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมา test ว่าความมาตรฐานทั้งแรงดึงแรงกดต่างๆเนี่ยมันสามารถทนแรงดึงแรงกดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าวิธีการในการทดสอบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปดูหน้างานกันโอเคครับเชิญเลยครับ ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานของอุปกรณ์ Mid Clamp กับ End Clamp Standard นะครับว่ามันมีแรงกดและแรงดึงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอุปกรณ์ในการ test กันไปเดี๋ยวไปดูกันอ่ะมาตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่ม test แล้วนะครับตอนนี้ลองดูซิว่าน้ำหนักได้เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เริ่มดึงแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยดึงแล้วนี่ไง เนี่ยตอนนี้กำลังดึงขึ้นแล้ว นะครับดึงขึ้นออกมาเป็นมิลอ่ะไปดูที่เครื่องนะครับ ดึงปุ๊บมันขึ้น สี่พัน เลยนะเนี่ย ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้จะ ห้าพัน แล้วเนี่ย ห้าพัน โอ้ เยอะเลยเนาะตรงเนี้ย มาหาประมาณ หกพัน นิวตันนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดมันจะมีใบรับรองเนี่ยเราเรียกว่าใบ cer เนี่ยนะครับที่สามารถที่จะส่ง report เหล่านี้เอาไปให้กับทางผู้ประกอบการ หรือคนที่เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยนะครับได้ดูก็วันหลังขอเอกสารเหล่านี้นะครับจากพวกเราได้เลยนะครับโอเคนะครับ